ที่มีลาบเบียร์
กูกินลาบเลือดบ่ก่อยซะ กูอยากแบบว่ากินเหล้าเมาแล้วหักว่า
พอแล้ว
มีแล้ว
กินแล้วมาหาว่ามีเลือด
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเลย
กูหาว่าเป็นเลือดกูติดตอบกันนะ
ก็กูจะเอาภูเขาโรงพยาบาลในข่าว ที่เจะคล้าของลูกเจะคล้าของกินน้ำแดง
สวย
มึงกินน้ำแดงกูบอกเกียงกูกินลาบเลือดหมู
เบนง่ายเบนเบน
แล้วเมาแล้วหักบอกกูตกแดดอะไรกูเป็นยังวะ
เอ็นเวอร์
โอ้ยกินน้ำแดง
กินน้ำแดงอ่ะเป็นหักหักเป็นเลือด
กินน้ำแดงเลยครับมึงนี่เป็น
ถ้ากูว่าน้ำมากินน้ำวะ
กิบสูงงานเนี่ยมันเห็นน่ะเออ
เอาแบ่งกิน
เออ
มันอึกสองอึก
มาเมียเว้นชายน้ำบอก
คือแนว
ฝั่งนี้จะเป็นป่า
กินลาบเลือดทุกคนมา เอามันรู้สึกว่ากูอยาก
เอาไว้ที่หลังเอามากิน
ปล่อยไปตามหน่อยนะขี้เห่า ไปเด้อไปหาหน้าขี้กันเด้อ
ใช่เดี๋ยวกล่องนาเลยกล่องล้างตาย
ไปหาอีคำแก้วก่อน